สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Microsoft Excel และ Pivot Table Pivot Chart นะครับ Pivot Table คือตารางสรุปข้อมูลที่มีจำนวนมาก แล้วก็มีความซับซ้อนนะครับ เราสามารถที่จะสร้างนะครับเป็น Pivot Table ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจากตารางนี้นะครับมีข้อมูลนะครับรายการสินค้ามากมาย มีประเภทสองประเภทคืออุปกรณ์ IT และอุปกรณ์สำนักงานนะครับ ผมสร้างตาราง Pivot Table ครับ ผมสามารถที่จะแยกประเภทนะครับ อุปกรณ์ IT แล้วก็มี sub รายการย่อยลงมา อุปกรณ์สำนักงานมี sub รายการย่อยลงมานะครับ พร้อมทั้งสามารถรวมยอดขายนะครับ อย่างอัตโนมัติได้เลย นะครับ และผมสามารถยุบนะครับ ยุบรวมแบบนี้ ท่านจะสังเกตว่ากราฟของผมก็ วิ่งตามไปด้วยนะครับ ผมอยากดูแค่ 2 หมวดหมู่ใหญ่ ก็ได้กราฟแบบ 2 หมวดหมู่ใหญ่ อยากดูเพียงอุปกรณ์ IT ก็ขึ้นมาแค่อุปกรณ์ IT ส่วนที่เป็นอุปกรณ์สำนักงานก็เป็นกราฟแท่งรวม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำในลักษณะนี้กันนะครับ ผมขออนุญาตลบไปก่อน ก่อนอื่นนะครับ เราจะเริ่มจากการ คลุมพื้นที่เขตของข้อมูลทั้งหมดนะครับ คือ Ctrl A นะครับ หรือลากเมาส์คลุมก็ได้ ถ้าหากมีข้อมูลมหาศาลก็ใช้ Ctrl A นะครับ จากนั้นไปที่นะครับเมนูแทรกหรือ Insert เลือก Pivot Table ตารางช่วงครับ ตรงนี้จะเป็น Table 58 คือตารางของเราเองนะครับ ตรงนี้ขึ้นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ เป็นชื่อที่ออโต้ขึ้นมา ต่อมานะครับ เราจะสร้าง Pivot Table เนี่ยไว้ที่ชีตใหม่หรือชีตที่มีอยู่นะครับ ผมขออนุญาตติ๊กชีตที่มีอยู่เพื่อไม่ให้เกิดความงงและสับไปสับมานะครับ ตำแหน่งครับเราสามารถคลิกเลือกตำแหน่งที่ต้องการให้สร้าง Pivot Table ได้เลย ผมจะสร้างที่คอลัมน์ E นะครับ ในเซลล์ E1 เลย กดตกลง จะมีนะครับ หน้าต่างสำหรับควบคุม Pivot Table มาที่ด้านขวามือของ Excel ให้เรานำรายการต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นชื่อคอลัมน์เนี่ยไปใส่ในพื้นที่ด้านล่าง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะนำยอดขายไปใส่ในส่วนของค่า อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ นำประเภทนะครับ ไว้ใส่ในส่วนของแถว เสร็จแล้วนะครับ ผมอยากให้ประเภทนี้เนี่ย อุปกรณ์ IT กับอุปกรณ์สำนักงานเนี่ย ลึกลงไปอีกว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างในแต่ละประเภทนะครับ ก็นำเอารายการ มาใส่ใต้ประเภทนะครับ การใส่ข้อมูลในช่องที่เป็นแถวเนี่ยนะครับ ให้นำข้อมูลที่ มี ลักษณะใหญ่กว่า หรือเป็นเซตที่ใหญ่กว่าเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เมนูย่อยลงมาเนี่ยก็อยู่ด้านล่างนะครับ เราก็จะสามารถ ยุบรวมหรือว่าแตกออกนะครับได้ เรียบร้อยครับ pivot table เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถย้ายข้อมูลครับไปตามจุดต่างๆในแผงควบคุมได้ก็จะเกิดผลลัพธ์ตามต้องการนะครับ ต่อไปทำ pivot chart ครับ pivot chart ไม่ยากครับ คลิกที่ pivot table ช่องเซลล์ไหนก็ได้ เลือกมาที่เมนูวิเคราะห์ pivot table จากแท็บ ribbon ด้านบนนะครับ จะมี pivot chart อยู่ทางด้านขวามือ เมื่อคลิก pivot chart ไปนะครับ จะมีให้เลือกรูปแบบของแผนภูมินะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบแผนภูมิคอลัมน์กลุ่มนะครับ กดตกลงไปเลย มาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตขยายนะครับ แผนภูมิตรงนี้จริงๆเราไม่ได้เซตค่าอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะเมื่อเรามีในส่วนของตาราง pivot table แล้ว แผนภูมิ pivot ก็จะเป็นไปตามตารางนั้นนะครับ ทุกท่านจะสังเกตนะครับว่าในตารางมีอุปกรณ์ IT กับอุปกรณ์สำนักงานแยกเป็นกลุ่มใหญ่ จากนั้นแต่ละกลุ่มใหญ่ซอยย่อยซอยย่อยซอยย่อยว่ามีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ชื่อตารางผมก็เปลี่ยนได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในกราฟครับมีสิ่งที่เรียกว่าปุ่ม เราสามารถที่จะใส่ตัวกรองได้อะผมอยากดูเฉพาะอุปกรณ์ IT แบบนี้กดตกลง กราฟก็จะแจกแจงใหม่นะครับ รวมไปถึงตาราง pivot table ก็จะมีผลด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี้เนี่ยเราสามารถนำไฟล์ Excel นี้เนี่ยไปเปิดทิ้งไว้เนาะเป็นแดชบอร์ดก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกเลือกดูได้นะครับ หรือเราจะทำไว้ดูเองนะครับ สรุปข้อมูลของเราเองก็ได้นะครับนี่นะครับหรือผมเลือกดูเฉพาะ USB port กับเครื่องบันทึกเสียง จากตารางรายการก็ได้นะครับ สามารถลงลึกในข้อมูลเนี่ยในหลายระดับเลยนะสำหรับ pivot table pivot chart นะครับ หรือไม่กรองนะครับ ตกลงไป ทุกท่านสังเกตว่ามีสัญลักษณ์บวกลบด้านขวามือนะครับ บวกก็คือนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับสูงสุดแล้วนะครับ ถ้ากดลบเนี่ยก็จะลดรูปนะครับไปอยู่ในระดับที่ยุบเหลือแค่อุปกรณ์ไอทีอุปกรณ์สำนักงาน ถ้าบวกคือดูข้อมูลในภาพรวมมากยิ่งขึ้นนะครับ ลงลึกในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการสร้าง pivot table และ pivot chart มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนข้อมูล ยุบรวมข้อมูล แล้วก็ดูข้อมูลในระดับลงลึก roll up drill down ได้ ทุกการเปลี่ยนแปลงสามารถส่งผลไปยัง pivot table ส่งผลไปยัง pivot chart อย่างอัตโนมัตินะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ